วันนี้รายการ Key to Success ครับต้องบอกเลยว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับโลกสีฟ้าครับในการดำเนินธุรกิจกิฟฟรีนให้ประสบความสำเร็จเราจะมีวิธีอย่างไรครับในการที่จะมองตัวอย่างของคนที่ทำธุรกิจแล้วเดินตามแล้วสามารถสร้างโลกสีฟ้าด้วยตัวของเราเองได้วันนี้เรามีวิทยากรครับที่จะมาแนะนำเทคนิคต่างๆให้กับท่าน ท่านดร.วุฒิชัย จิตตินันทน์ครับจะมาบอกเรื่องราวของการที่จะสร้างโลกสีฟ้าเพื่อให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจกิฟฟรีนเชิญติดตามชมได้เลยครับ
ทุกครั้งที่ผมมาบรรยายผมก็ต้องมีอะไรมาถามท่าน เหมือนเดิมครับ นี่คือมือเรา มีทั้งหมดกี่นิ้วครับ5 นิ้วนะครับ วันหนึ่งท่านผู้นำในห้องนี้ประสบความสำเร็จท่านผู้นำก็จะกลายมาเป็นอะไรครับวิทยากรที่แชร์ประสบการณ์ให้กับใครครับให้กับทีมงานของเราการแชร์ประสบการณ์มีพลังมากนะครับเพราะการแชร์ประสบการณ์เป็นการบ่งบอกประสบการณ์ที่เราเดินผ่านมาถูกไหมครับถ้าท่านพูดเก่งพูดไปเลยพูดไม่เก่งก็พูดเพราะมันอะไรครับมันจริงใจนะหรอไหมครับ การพูดหน้าห้องความยากคืออะไรครับ มือไม้ ใช่ไหมครับ มองนิ้วตัวเองครับ มองนิ้วตัวเอง ชอบนิ้วไหนที่สุด เลือกมาหนึ่งนิ้ว โอเคนะครับ ชอบนิ้วไหนที่สุดเลือกมาหนึ่งนิ้ว นิ้วที่ท่านเลือกจะแสดงศักยภาพที่เด่นที่สุดในตัวท่าน ใครชอบนิ้วชี้ที่สุดยกมือขึ้น ไล่นะครับ ชี้เอ้ยไม่ใช่ดิโป้งแล้วก็อะไรครับ ใครชอบโป้งที่สุดยกมือครับ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ถ้าลองทำอะไรแล้วต้องทำได้ ใครชอบนิ้วชี้ที่สุดครับ ท่านเป็นคน มีพลังอำนาจ เพื่อนบอกไปกินราดหน้าไม่ ไปกิน ตำบักหุง เพื่อนก็จะต้องตามใจเราโอเคนะครับ คนชอบนิ้วก้อยยกมือขึ้นครับ นิ้วก้อยครับยกครับยกโอเคน่ารักมากนะครับด้านหลังสองท่าน คนที่ชอบนิ้วก้อยเป็นคนที่เก่งทางด้านอะไรครับ มนุษยสัมพันธ์งานเราสำคัญเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์ไหมครับ สำคัญที่สุดมนุษยสัมพันธ์คืออะไรครับ ปรับตัวไปตาม สังคมที่เราไป หา เขาพูดภาษาท้องถิ่นถ้าทำได้เราก็ควรพูดภาษาท้องถิ่น นักร้องเกาหลีญี่ปุ่นเวลามาไทยจะพยายามพูดคำว่าสวัสดีครับขอบคุณค่ะกินแล้วครับ โอเคไหมครับเราเรียกอันนี้ว่าอะไรครับเราเรียกอันนี้ว่ามนุษยสัมพันธ์นิ้วต่อไปครับ นิ้วกลางยกมือครับ โอ้เยี่ยมมากเลยครับนิ้วกลางยกครับยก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 ค้างครับนิ้วกลางคุณเป็นคนมีความทะเยอทะยานสูง นี่พาราไดซ์ยังน้อยเกินไป คนที่นิ้วกลางนะครับจะเป็นคนที่มีอะไรครับความทะเยอทะยานสูงมาก แต่จะพูดหรือไม่พูดออกมาเท่านั้นเองสุดท้ายครับนิ้วอะไรครับ นิ้วนางยกมือขึ้นครับคุณเป็นคนที่มีศักยภาพในเรื่องทางเพศนะครับอันนี้ เดี๋ยวนะจอด กลับบ้านปุ๊บนี่เธอมันนี่เลยส่งการบ้านด่วนเนี่ย อ่ะดูรูปต่อไป ลากเส้นตรง4เส้นผ่านจุด9จุดโดยไม่ให้ยกปากกาขึ้นทำได้ไหมครับลองเขียนในของท่านใครที่เคยเล่นแล้วไม่ต้องไปบอกเพื่อนนะกูรู้กูรู้ไม่ต้องเลยไม่ต้องอยู่เฉยๆเลย ใครบอกตบปากเลยนะครับ <laughs> เอ๊ะผมบอกเรื่องดูลายดูดวงดูลายมือยัง จริงป่ะมันเป็นมุกเอาไว้คุยกับลูกค้าแบบเนี้ยพี่เส้นเนี้ยนะอะไรเงี้ยเคยยัง จริงเหรอโอเคโอเค <laughs> อ่ะลองดูนะครับเอาไปเล่นนะครับเอาไปให้ลูกวาดถ้าลูกคุณวาดได้เนี่ยลูกคุณเป็นคนที่แบบมีแนวโน้มว่าไอ้นี่อัจฉริยะแต่ถ้าวาดไม่ได้นะครับเป็นคนปกติของสังคมไม่แปลกนะครับแต่ถ้าเขียนได้ไอ้เนี่ยแปลก โอเคนะครับ ถ้าเขียนได้ไอ้เนี่ยแปลกถ้าเขียนไม่ได้ปกติโดยปกติในห้องสัมมนาห้องอบรมห้องหนึ่งนะครับ14คนจะเขียนได้คนเดียว ถ้าท่านเขียนได้ท่านคือ1ใน14ถือว่าเจ๋งโคตรๆแต่ถ้าท่านเขียนไม่ได้ท่านคือ13ใน14ไม่แปลกแต่อย่างใดโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมเฉลยแล้วละกันท่านดูตามผมนะครับเล่าไปเล่นประมาณว่าลูกทีมเนี่ยเป็นคนลุกยังไงสามีเป็นคนยังไงลูกเป็นคนยังไงเดี๋ยวผมเฉลยให้ฟังอ่ะดูนะ4เส้น เข้าใจไหมครับเราจะต้องตีให้ทะลุอะไรครับ ทะลุกรอบออกไปปกติเราจะตีไม่ทะลุกรอบนึกออกไหมครับเพราะเราเข้าใจว่าตรงนี้มันมีกรอบอยู่เราก็จะตี1 2 3 4ก็ไม่ผ่านตรงนี้1 2 3 4ก็ไม่ผ่านตรงนี้นึกออกไหมครับแต่ว่าการเล่นแบบนี้มันไม่ได้บังคับว่าไอ้ตรงนี้มันมีกรอบเราสามารถลากอะไรครับทะลุได้คนที่เขียนเส้นนี้ได้เป็นคนที่ส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบไหนครับคิดนอกกรอบหาวิธีที่แตกต่างนะครับ วิธีที่แตกต่างมาจากอะไรครับวิธีที่แตกต่างมาจากฟังคนเก่า รู้ว่าเขาทำอะไรแล้วก็หาวิธีใหม่พัฒนาจากสิ่งที่มีอยู่เดิมคิดนอกกรอบไม่ใช่อยู่ดีๆก็คิดนะครับคิดนอกกรอบคือดูของเก่าเขาทำอะไรแล้วก็อะไรครับ หาสไตล์หาวิธีที่ดัดแปลงมาจากอะไรครับของเก่าขึ้นอันนี้แหละครับเราเรียกว่าเริ่มต้นของการคิดนอกกรอบถ้าคุณอยู่บ้านวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรวันนี้คุณจะทำอะไรถ้าโลกนี้จะอยู่ได้อีกแค่3วันคุณจะทำอะไรบ้างคิดแบบนี้คือการคิดว่าถ้าเกิดเหตุนี้ขึ้นคุณจะทำยังไงนี่คือการฝึกอะไรครับการคิดนอกกรอบไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันคือการเทรนธรรมดาโอเคนะครับจบสไลด์นี้เอาละ อัปเดตสถานการณ์ อันนี้จดมาเรื่องมันยาว อ้าวอันนี้ซีเรียสนะครับ ขำพอแล้วแต่จากนี้ไปซีเรียสแล้ว ท่านจะต้องยื่นภาษีปีนี้ไหมครับ โอเคจำไว้นะครับปีนี้เป็นปีแรกที่ยื่น แยกก็ได้ร่วมก็ได้จำไว้นะครับที่ผ่านมาเราต้องยื่นอะไรเท่านั้น ปีนี้เป็นปีแรกที่จะยื่น แยกหรือยื่นร่วมกรณีเรายื่นแยกเราแต่งงานแล้วนะครับแต่เรายื่นแยก แต่คุณพ่อคุณแม่เราเสียไปแล้วแต่ภรรยาไม่มีรายได้แต่ภรรยามีคุณพ่อที่ไม่มีรายได้เราต้องยื่นร่วมเพราะจะได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนคุณพ่อคุณแม่ภรรยาคนละเท่าไหร่ครับ 30,000 เข้าใจไหมครับ เข้าใจที่ผมพูดนะเพราะฉะนั้นปีนี้แยกก็ได้ร่วมก็ได้คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่มีรายได้หากคนละ 30,000 เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้ร่วมได้แล้วเราก็เซฟของคู่สมรสเราได้ ปีนี้เป็นปีแรกที่ทำแบบนี้นะครับ อ่ะ ต่อนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ หุ้นขึ้นแรงมากถูกไหมครับเห็นไหมครับหลายๆคนซื้อ LTF เพื่ออะไรครับลดหย่อนภาษีผมซื้อปี 2008 นะครับปีที่แล้วปี 2010 ผมซื้อ LTF ไว้ 80,000 ขึ้นมา 170,000 เกินเท่านึงเนี่ย โอเคนะครับปีนี้ ถ้าเราจะลดหย่อนภาษีปีนี้เพื่อจะเสียภาษีปีหน้าน้อยๆเพราะท่านจะมีรายได้เดือนหนึ่งหลายหมื่นเดือนหนึ่งเกือบแสนเงี้ย ปีนี้เป็นปีที่ควรซื้อ LTF ไหมครับ ยังไงก็ต้องซื้อแต่ว่าต้องรอระยะเพื่อหุ้นจะตก เหตุผลคืออะไรรู้ไหมครับเพราะ LTF มันจะรักษาการถือหุ้น 65% เสมอไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือหุ้นจะตกมันจะต้องมีหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์เสมอครับ 65% จากเงินเท่าไหร่ครับ100เพราะฉะนั้นไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือหุ้นจะลงมันจะต้องถือหุ้นเท่าไหร่65จาก100ตอนหุ้นตกมันก็ถือหุ้น65ตอนหุ้นขึ้นมันก็ถือหุ้นเท่าไหร่ครับ65เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ถ้าเราจะซื้อ LTF เพื่อการลดหย่อนภาษีปีที่หุ้นขึ้นเราจะซื้อช่วงไหนครับช่วงกลางๆจนถึงปลายปี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายในห้องนี้ที่วางแผนภาษีปีหน้ารอซื้อช่วงที่อะไรครับ ช่วงที่หุ้นตกโอเคนะครับตอนนี้ยังไม่ควรรีบอะไรครับซื้อสินทรัพย์ที่ควรจะซื้อได้คืออะไรเหมือนเดิมครับ ทองราคาทองเพิ่มขึ้นนะครับแต่ปีที่แล้วเป็นปีที่ทองยังไม่ขึ้นทองอยู่ในอาการอะไรครับ ยืนระยะนะครับขึ้นขึ้นลงลงเล็กน้อย ปีหน้าตั้งแต่คือปีนี้เป็นต้นไปราคาทองจะขยับตัวขึ้นอย่างชัดเจนการซื้อทองเพื่อการสะสมเพื่อความมั่งคั่งในชีวิตของเราควรจะซื้อทองรูปพรรณหรือทองแท่งครับ ทองแท่งน่ารักที่สุดโอเคควรจะเก็งกำไรที่ดินที่ไหนครับ เก็งกำไรที่ดินที่ไหนครับในกรุงเทพเต็มแล้ว ริมคอนโดริมรถไฟฟ้าเราพอจะรู้ถูกไหมครับอ่ะ ปีหน้าจะมีอะไรครับ จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูง รถไฟฟ้า รถไฟที่เราขึ้นกันเนี่ยวิ่งประมาณกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะรถไฟอะ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณเท่าไหร่ ไปประมาณ60แม้ก็จอดบ่อยประมาณ50รถไฟฟ้าความเร็วสูงมันจะวิ่งเร็วประมาณ240กิโลเมตรต่อชั่วโมง240นะ ฟังให้ดีนะ240 3เส้นทางประมูลปีนี้ ที่ดินริมเส้น รถไฟฟ้าเนี่ยจะขึ้นเหมือนไอ้รถไฟฟ้า BTS BMCL ในกรุงเทพอ่ะ ที่ดินมันขึ้นอ่ะริมรถไฟฟ้าขึ้นแหลกเลยถูกป่ะยกเว้นเราไปมีเสือกพอดีมันตัดผ่านพอดีเวรคืนซวยอีกแต่ถ้าเราห่างมาหน่อยนึงขึ้นไหม ขึ้นกระฉูดเลยถูกไหมครับ3เส้นทางประมูลปีนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะกรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพถึงพิษโลกก่อน ท่อนที่1แล้วก็ต่อด้วยอะไรครับพิษโลกไปถึงไหน เชียงใหม่กรุงเทพเชียงใหม่ประมาณกิโล800 240กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ประมาณ3ชั่วโมงกว่าเจ๋งไหม ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินเจ๋งว่าสุดยอดเลยที่ดินตั้งแต่กรุงเทพยันพิษโลกนะตอนนี้ยังขึ้นแล้วแต่ยังขึ้นไม่เยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะยังไม่ชัวร์ว่าเส้นไหน นึกออกไหมครับเขาต้องดูก่อนผ่านตรงไหนวะเพราะมันจะมีฝัดเวย์ด้วยตรงนั้นนะครับตรงนี้ไปซื้อเกงก่อนที่ถูกตัดผ่านซวยอีกต้องกะเอาอีกไม่นานที่ดินกรุงเทพพิษโลก คุณนึกภาพออกไหมเวลาคุณไปพิษโลกคุณวิ่งทางไหนเอเชียนึกออกปะนั่นแหละ เอ้ยถ้ามีตังค์นะ กรุงเทพพิษโลกแล้วเป็นเฟสหนึ่งแล้วก็พิษโลกไปไหนครับเชียงใหม่อันนี้สายที่หนึ่งสายที่สอง กรุงเทพหนองคาย เริ่มที่กรุงเทพถึงอะไรก่อน ลองเดาครับอีสาน โคราช โคราชอันแรกแล้วก็ต่อด้วยโคราชไปไหนครับหนองคายที่ดินเขาใหญ่ขึ้นแหลกเลยสังเกตไหมครับสระบุรีช่วงนี้ สายที่สามกรุงเทพระยอง ระยอง200กว่ากิโลเมตรนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงชั่วโมงเดียวถึงรถไฟฟ้าระบบรางความปลอดภัยสูงไหมครับ สูงที่สุดครับสูงกว่าเครื่องบินสูงกว่าทุกอย่างเลยโอกาสที่รถไฟจะตกรางยากมากถ้าไม่ถูกระเบิด ยากมากเลยถูกไหมครับมันก็อยู่บนรางเบรกเบิกมันก็อยู่บนรางถูกไหมครับขับรถอันตรายถูกไหมครับอันนี้ดีมากเลยเหมือนในหนังเลยครับ3เส้นทางนี้ท่านผู้นำในห้องนี้ที่ทำธุรกิจกิฟฟารีนจนมีรายได้เยอะแยะเต็มไปหมดซื้อที่ดินกวาดแม่งไปเลยนะครับ ดีไหมดีไหม โอเค อัปเดตธุรกิจขายตรง มีบริษัทหลายบริษัทโฆษณาแหลกเลย มีอยู่บริษัทหนึ่ง เรื่องผู้หญิงก็ต้องอะไรเงี้ยนะครับโอเคนะครับโฆษณาเยอะโอเคนะครับการที่โฆษณาเยอะมีผลดียังไงครับทำให้คนรู้จัก ในวงกว้างมากขึ้นนะครับ อันที่สองครับตามสคบท่านรู้ไหมครับสคบเนี่ยเขาจะ เขาจะให้บริษัทขายตรงกิฟฟารีนแอมเวย์บริษัทอะไรต่างๆนี่แหละติดตาสคบที่ผลิตภัณฑ์โดยจะต้องทำอะไรกับเขา 2-3 อย่าง แล้วในที่สุดก็จะติดตาสคบซึ่งเป็นการันตีว่าสินค้าตัวนี้ใครรับรองครับสคบอันเนี้ยเขากำลังดำเนินการอยู่ ปีนี้เขาจะให้ทำ จุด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  2-3 ข้อพอทำเสร็จปุ๊บตาสินค้านอกจากจะมีตากิฟฟารีนมีระบบรับรองแบบเราอยู่แล้วก็จะมีตาอะไรด้วยครับสคบก็มีคนบอกว่าจำเป็นกับไม่จำเป็นเพราะเราก็มีระบบอะไรของเราอยู่แล้วครับรับรองแต่บางคนบางกลุ่มก็บอกว่าถ้ามีตาสคบก็จะมั่นคงมากขึ้นไหมครับดูมั่นคงมากขึ้นแต่ในทางกลับกันก็จะเป็นรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นของอะไรครับของกิฟฟารีนของเราโอเคนะครับเรามองได้2แบบ คนก็ยอมรับในวงกว้างเพราะมันมีตาสคบซึ่งเป็นตาของอะไรครับหน่วยงานรัฐ ปีนี้ครับปีนี้จะดำเนินการอ่ะ ต่อไปอันที่3มีบริษัทขายตรงถูกเชือดอีกบริษัทหนึ่ง แถวพระราม 9รู้ใช่ไหมครับบริษัทอะไร แถวนั้นแหละโดนแล้วนะครับแล้วก็หลักฐานที่เจอเนี่ยฟ้องได้ด้วย น่าจะไม่พลาดเหมือน สีเมื่อ2 ปีก่อน ทำท่าฮึดฮัด อยู่หลายเดือนแล้วก็ในที่สุดก็ไม่มีอะไรแต่เคสเนี้ยเข้าใจว่าโดนหนักแน่แล้วก็สุดท้ายคืออะไรครับนโยบายรถคันแรกซึ่งเขาเชื่อกันว่าคนซื้อรถคันแรกเนี่ยจะมาอะไรแล้วครับจะมาเบียดการใช้จ่ายในการซื้อ สินค้าอุปโภคบริโภคจากบริษัทขายตรงเขาเชื่อกันว่านโยบายรถคันแรกเนี่ยจะทำให้คนประหยัดขึ้นนะครับ เขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยกรณีเนี่ยมันจะหมดไปแล้ว การซื้อของในระบบขายตรงก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมอัปเดตปีที่แล้วครับ
เทคนิคต่างๆที่อาจารย์มอบให้ครับต้องบอกเลยว่าจะช่วยท่านนั้นทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จการทำธุรกิจกิฟฟารีนครับคือการทำซ้ำและการมองตัวอย่างที่ดีในการทำธุรกิจถ้าเราสามารถเดินตามได้แน่นอนที่สุดว่าธุรกิจกิฟฟารีนย่อมประสบความสำเร็จพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อกับรายการ Key to Success ครับ